คุณภูมิธรรมเนี่ยแนะก้าวไกลนะครับให้ทิ้งเรื่องข้อการแก้กฎหมายมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง มันยากยากกว่าโหวตนายกรอบที่ผ่านมาด้วยซ้ำแล้วหวั่นด้วยครับว่าจะรอสวหมดวาระ อาจจะมีช่องว่างมีสุญญากาศทางการเมืองแล้วเกิดเหตุการณ์วุ่นวายตลปัดเกิดรัฐประหาร มีการพูดถึงเรื่องของการแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่เคยไม่ผ่านกันอยู่แล้วนะครับถูกตำหนิติเตียนกันอย่างมากนะครับที่ก้าวไกลเสนอเรื่องนี้เพราะว่าอย่างไรเสียการแก้กฎหมายโดยเฉพาะการแก้รัฐธรรมนูญนั้นต้องอาศัยเสียงสวอยู่ดีลำพังการโหวตนายกรัฐมนตรี ขาดเสียงสวไม่กี่สิบเสียงแต่ถ้าเกิดไปแก้ไขกฎหมายนี้คนคาดหมายกันว่าไม่ได้รับเสียงจากสวส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับเราไปติดตามสายตรงที่เคยอยู่ในบ้านจันทร์ส่องหล้าที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณทักษิณชินวัตรช่วงนี้ออกมาพูดบ่อยเป็นพิเศษนะครับคุณภูมิธรรมเวชยชัย นะครับคุณภูมิธรรมเนี่ยแนะก้าวไกลนะครับให้ทิ้งเรื่องข้อการแก้กฎหมายมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ทิ้งไปก่อนนะครับเพราะว่าการคิดแบบนี้เนี่ยนะฮะมันยากยากกว่าโหวตนายกรอบที่ผ่านมาด้วยซ้ำแล้วหวั่นด้วยครับว่าจะรอสวหมดวาระ อาจจะมีช่องว่างมีสุญญากาศทางการเมืองแล้วเกิดเหตุการณ์วุ่นวายตลปัดเกิดรัฐประหาร ก็ได้นะครับชี้ว่าอนาคตประเทศอยู่ในมือก้าวไกลจี้อย่าเอาวาระการเมืองตั้งยึดประชาชน ยึดส่วนรวมเป็นหลักแกใช้เหตุผลแบบนี้นะ สิบเจ็ด กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานครับว่าภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ตอนหนึ่งในรายการคุยข่าวนอกจอนะครับว่าตนเนี่ยไม่ได้อยากออกรายการต่างๆมากนัก เพราะว่าโดยมารยาทต้องคุยกันสองพรรคแต่ผลสรุปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นเรายังเห็นต่างกันทั้งเขาและเราโดยวันนั้นเขาเนี่ยก็คือก้าวไกลนะครับเห็นว่าต้องคุยเรื่องของมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งตนบอกว่ามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยเราเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับแต่เป็นเรื่องที่ไม่ถูกกาลเวลา นะเวลานี้ไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดถึงการแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง แต่เวลานี้คือจะทำอย่างไรให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้และต้องเคลียร์ก้าวไกลจะได้ไปต่อหรือไม่ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวหรือไม่ซึ่งการเปลี่ยนตัวไม่ใช่ว่าจะได้เหมือนกันนะครับดังนั้นต้องมาคิดหาทางว่าจะทำยังไงให้ได้ซึ่งการคุยวันนั้นไม่มีข้อสรุปนะครับ ก็ให้ต่างฝ่ายเนี่ยต่างไปหารือกันในพรรคหลังจากนั้นค่อยมาหารือกันอีกทีคุณภูมิธรรมเนี่ยกล่าวว่าในวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยก็ได้ถามก้าวไกลนะครับว่ามีแนวทางอย่างไรซึ่งทางพรรคก้าวไกลก็อยากเสนอชื่ออีกครั้งซึ่งตนตอบให้ชัดเจนไปเลยว่าจะเป็นอย่างไรเพราะได้เสียงสวประมาณสิบสามเสียงขณะที่การโหวตครั้งแรกเนี่ยเราเนี่ยก็ให้หมดใจเพราะก่อนที่จะโหวตครั้งแรกนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลบอกว่า ได้เสียงสวมาหนึ่งร้อยเสียงสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าก้าวไกลบอกว่าได้เสียงสวมาเกินแล้วนะครับคุณพิธาเนี่ยก็ออกอาการมั่นใจเชื่อว่าจะได้ไปต่อ ซึ่งเราก็ถามมาตลอดนะครับว่าทำได้แค่ไหนแล้วต้องช่วยอะไรไหมพรรคก้าวไกลก็ตอบว่าทำได้นะครับเราต้องมั่นใจเมื่อผลออกมาเนี่ยสวปรากฏได้สิบสามเสียงนะครับผิดจากที่สิริกัญญาบอกผิดจากที่วิโรจน์บอก ภูมิธรรมก็เลยบอกว่าถ้าวันนั้นรวบรวมเสียงได้สักสามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบเนี่ยผมว่าน่าจะคุยได้เพราะมันเหลืออีกแค่ประมาณเศษสิบถึงยี่สิบเสียงเท่านั้นว่าจะทำยังไงแต่ในเมื่อเสียงสวได้แค่สิบสามเสียงเหลืออีกห้าสิบเอ็ดเสียงนี่มันยากตรงนี้นะครับ เราเนี่ยให้เกียรติพรรคแกนนำดังนั้นต้องมาคุยกันว่าจะทำอย่างไรซึ่งเราเนี่ยคิดต่างต้องกลับไปพูดคุยพรรคตนเองว่าจะมีทางออกร่วมกันอย่างไร นะครับขณะที่พิธีกรเนี่ยครับคุณสรยุทธ์เนี่ยก็ถามว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาถามก้าวไกลว่าอย่างไรที่จะได้เสียงสวอีกห้าสิบเอ็ดเสียงคุณภูมิธรรมบอกว่าตอนแรกตนบอกว่ามาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยตนไม่เห็นด้วย คือเห็นด้วยในหลักการนะ ทำคู่ขนานกันได้แต่ไม่ใช่วาระที่จะเอามาเปลี่ยนหรือว่ายกขึ้นมาทำก่อนนะและก็ถามว่าถ้าจะเสนอนายพิธาเนี่ยและปัญหาต่อจากนี้สวจะเสนอเป็นญัตติหรือไม่เป็นญัตติอันนี้ก็จะเข้าสู่การพิจารณาว่ามันเป็นญัตติซ้ำตามระเบียบวาระการประชุมรัฐสภาหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นญัตติ ที่มันซ้ำเนี่ยอาจจะตีตกเลยเสนอซ้ำไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นญัตติเนี่ยก็ถือว่าคุณพิธาสามารถจะโหวตซ้ำได้นะครับเราก็จะยกให้ครับทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงแต่ต้องตอบเราให้ได้ก่อนว่าจะไปรวบรวมเสียงไหมครบสามเจ็ดหกยังไงไม่ใช่ว่ามาแบบเดิมนะไม่ใช่ว่ายอมรับว่าแน่นอนอย่างโน้นอย่างนี้นะฮะอันนั้นเราไม่เห็นด้วยแต่ต้องบอกว่ามันได้มาเท่าไหร่มีชื่อใครบ้างต้องเจาะลึกและไม่ต้องมีมารยาทไม่ต้องเกรงใจกันแล้วรอบนี้ ที่ผ่านมาทั้งแปดพรรคเนี่ยก็ถามเสมอว่าได้เสียงใครบ้างก็ไม่เคยตอบครับก้าวไกลนี่ไม่เคยตอบครับซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็เคยบอกว่าได้เสียงสวเนี่ยเป็นใครบ้างถามแล้วนะซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชื่ออะไรดังนั้นการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้พรรคเพื่อไทยยืนยันโหวตให้ไม่มีปัญหาแต่ต้องบอกมาก่อนว่าสิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยไปได้เสียงสวเป็นใครมาบ้างเพิ่มอะไรมาบ้างแล้วจะทำอย่างไรให้ได้สามเจ็ดหกไม่ใช่ว่าเสนอไปเรื่อยๆไม่เอานะครับ นะถ้ายังได้เสียงเท่าเดิมเพิ่มขึ้นไม่มากพอได้แหละ แกใช้คำว่ามันต้องจบแล้วครับ แต่ถ้าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญต้องมาคุยกันครับว่าจะยังไง เพื่อให้ได้ความสำเร็จในการโหวตครั้งที่สามแต่ถ้าเกิดได้เสียงเพิ่มไม่เยอะอันนี้ต้องคิดหาทางออกอื่นแล้วนะครับ อืมคุณภูมิธรรมบอกว่าทั้งนี้ตนไม่อยากพูดเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าจะกลายเป็นว่าตนเนี่ยอยากจะแย่งชิงตนไม่อยากให้ประเด็นมันเปลี่ยนแต่ต้องคุยกันให้ชัดว่าจะเอาอย่างไรนายสรยุทธ์ก็ถามต่อว่าแล้ววันที่สิบห้ากรกฎาคมได้พูดคุยกับก้าวไกลหรือไม่ว่ามีแนวโน้มจะได้เสียงใกล้เคียงสามเจ็ดหกเสียงคุณภูมิธรรมกล่าวว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยรู้สึกว่ามันจะยากลำบากเพราะสวถูกกดดันซึ่งตนบอกไปว่าคุยกับสวต้องให้ความมั่นใจนะไม่เช่นนั้นเนี่ยจะเป็นแบบนี้ซึ่งในวันนั้นจบการคุยแค่นั้นต่างคนต่างไปคุยกับพรรคตัวเองเพื่อจะเอาข้อสรุปมาคุยกันในวันนี้นะครับวันนี้เขาจะประชุมกันต่อนะครับนายภูมิธรรมเนี่ยกล่าวว่าสิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานายพิธาเนี่ยออกคลิปแถลงกลายเป็นประเด็นใหม่ไม่ใช่ประเด็นที่ตกลงกันในแปดพรรคกลับกลายเป็นว่าแปดพรรคเนี่ยเห็นร่วมในสองสมรภูมิซึ่งประเด็นที่ตนติดใจคือสองสมรภูมินี้เป็นวาระของพรรคก้าวไกลคุณพิธานะ ซึ่งไม่ได้ซึ่งเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนสิ่งที่นายพิธาเสนอเรื่องมาตราสองเจ็ดสองถือว่าอยู่นอก เอ็ม โอ ยู ไม่เคยเกินคุยกันเรื่องนี้มาก่อน คุณภูมิธรรม กล่าวว่าซึ่งผมถามสื่อเลยว่าสมรภูมิที่หนึ่งเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ไม่ใช่จะไปเรื่อยๆนะครับต้องมีกรอบเวลาถ้าไปเรื่อยๆไม่มีกรอบเวลารับสภาพนี้ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าจะไปให้ถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าสวหมดวาระประเทศรอแบบนั้นไม่ได้ นี่นะครับเริ่มเห็นหางออกมาแล้วนะครับประเทศรอแบบนั้นไม่ได้จะต้องเอาวาระประชาชนและวาระประเทศเป็นที่ตั้งเพราะเราต้องเจอปัญหาเศรษฐกิจปัญหาแบบ double เอลนีโญไม่ใช่วาระก้าวไกลวาระการเมืองและวาระพิธาเป็นที่ตั้ง ที่ผมพูดเรื่องมาตราสองเจ็ดสองผมไม่ได้แย้งสองเจ็ดสองนะครับ อย่างที่กำลังเข้าใจและโจมตีผมการแก้สองเจ็ดสองผมเห็นด้วยแต่ว่าได้เสนอเรื่องนี้ไปหกครั้งแล้วพรรคเพื่อไทยเสนอไปสอง แต่ตอนที่พรรคเพื่อไทยเสนอมาตราสองเจ็ดสองในพรรคก้าวไกลคราวนั้นก็งดออกเสียงนะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือจะทำอย่างไรในการจ้างจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากถ้าไม่ได้และมีการเสนอตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็หมดโอกาสและประเทศจะมีปัญหาอันนี้ไม่ได้และวันนี้ผมจะถามพรรคก้าวไกลเพื่อขอคำตอบชัดเจนนะครับช่วงเย็นเขาประชุมกันครับสิ่งนี้นะครับโดยไม่ตีตกโดยไม่ได้ตกลงกับแปดพรรคมาก่อนคืออะไรที่ไปเสนอมาตราสองเจ็ดสองเป็นสิ่งที่นอกเหนือ เอ็ม โอ ยู และเรื่องนี้เป็นวาระสำคัญมากกว่า เอ็ม โอ ยู หรือคุณภูมิธรรมกล่าวต่อไปว่าไม่รู้จะสู้สมรภูมิที่สองเรื่องมาตราสองเจ็ดสองแต่ให้โอกาสสมรภูมิแรกเท่านั้นนะครับโหวตนายกพุธนี้ถ้าเสียงไม่ถึงสามห้าศูนย์ ต้องยอมถอยให้พรรคเราครับพรรคเพื่อไทยจะเสนอนายกเพราะไม่อยากให้เอาความเชื่อนะเป็นความจริงตนอยากเอาความจริงและทำความจริงชนะความฝันนะครับเป็นความเชื่อใหม่ที่ถูกต้องและหากพรรคก้าวไกลเอาแต่วาระตัวเองประเทศชาติไปไม่ได้ส่วนเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปไม่ได้หรือไม่ว่าพรรคก้าวไกลยังไม่ชัดเจนว่าสิบเก้ากรกฎาคมนี้จะได้เสียงเท่าไหร่แล้วเปลี่ยนเป็นของเพื่อไทยเลยได้หรือไม่คุณภูมิธรรมกล่าวว่าก้าวไกลเนี่ยต้องตอบผมบอกไปแล้ว ที่เขาไปบอกว่าอนาคตของพรรคก้าวไกลอยู่ในมือประชาชนนั้นไม่ใช่นะครับอนาคตประเทศอยู่ในมือก้าวไกลพิธาถ้าตัดสินใจถูกเอาวาระของประชาชนเป็นที่ตั้งประเทศมีทางออกถ้าแต่ถ้าเกิดตัดสินใจผิดเอาวาระทางการเมืองเป็นที่ตั้ง นะครับคุณสรยุทธ์ก็ บอกว่าในความเห็นส่วนตัวในแคนดิเดตนายกสามคนแพทองธารชินวัตรเศรษฐาทวีสินและชัยเกษมนิติสิริใครเหมาะสมที่สุดคุณภูมิธรรมกล่าวว่าทั้งสามคนมีศักยภาพถ้าพูดตอนนี้ก็หมายความว่าเพื่อไทยเตรียมทุกอย่างไว้แล้วไม่อยากจะโดนทัวร์ลงอีกนะครับ อันนี้คือคร่าวๆที่คุณภูมิธรรมพูดนะครับจริงๆก็ยาวกว่านี้แต่ถ้าเราสรุปจุดยืนกันได้ชัดเจนตอนนี้พรรคพรรคเพื่อไทยเนี่ยค่อนข้างจะไปบีบก้าวไกลพอสมควรนะครับเพราะว่า มองว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอาแต่ใจในการเสนอไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าให้สวหมดวาระเพื่อไทยยอมรับอย่างนั้นไม่ได้นะครับ และก็เรื่องนี้ต้องย้อนถามไปถึงในครั้งที่พรรคก้าวไกลยอมให้ประธานสภา เป็น อาจารย์วันนอร์ซึ่งแน่นอนว่าเป็นพรรคที่หลายคนมีความเชื่อว่าแตกแขนงมาจากพรรคเพื่อไทยนั่นแหละในการแตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อยอย่างที่คุณสุเทพว่าไว้ในรอบการเลือกตั้งปีหกสองดังนั้นเมื่อยอมแพ้ในเวทีของการเลือกประธานสภาแล้ววันนี้ก้าวไกลก็มีความแข็งขืนขึ้นมาพอสมควรนะครับ แล้วก็ตอกก้าวไกลไปมากพอสมควรว่าไอ้ที่คุยไว้แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเสียงสวนั้นเห็นไหมสภาพเนี่ยมันไปไม่ได้เลยพอในวันโหวตจริงมันคนละเรื่องกันนะครับแล้วคุยกับใครบ้างชื่ออะไรบ้างก็ตอบเราไม่ได้เราพยายามจะถามแล้วโหวตครั้งที่สองเนี่ยก็ต้องตอบเราให้ได้ว่าไปคุยกับอะไรทำอะไรมาขั้นตอนกระบวนการเป็นแบบไหนไม่ใช่ว่าดันทุรังโหวตแล้วก็ไม่ผ่านเหมือนเดิมแล้วก็จะเอาแบบเนี้ยครั้งที่สามครั้งที่สี่เรื่อยๆไอเราเนี่ยทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่า ประเทศมันเดินหน้าไม่ได้อยากให้เอาการจัดตั้งรัฐบาลใหม่มาเป็นวาระสำคัญมาตราสองเจ็ดสองตีตกไว้ก่อนคุณพิธาอย่าเพิ่งไปพูดในสิ่งที่ ตัวเองคิดเองเออเองคนเดียวพรรคก้าวไกลคิดเองเออเองคนเดียวไม่ได้ถามแปดพรรคนะครับสองวาระคู่ขนานกันในการแก้ไขปัญหาประเทศนี้ คุณภูมิธรรมยอมรับแค่วาระแรกคือการช่วยคุณพิธาให้เป็นนายกแต่พรรคก้าวไกลต้องมีกระบวนการที่ชัดเจนในการตอบคำถามไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับแล้วสองเจ็ดสองนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่แนวทางแปดพรรคร่วมได้ทำ เอ็ม โอ ยู กันเอาไว้เพราะก้าวไกลเคยคว่ำเคยไม่ร่วมเคยไม่โหวตกับพรรคเพื่อไทยตอนนั้นนำเสนอไปนะครับอันนี้ก็จำกันได้ อย่างที่ว่าครับบางคนก็เชื่อว่าเกมนี้ถูกเซตขึ้นมาให้พรรคก้าวไกลเนี่ย เดินไปอย่างนี้และพรรคก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้านในท้ายที่สุดนะครับ นี่คือเรื่องจริงที่ออกมาจากคุณภูมิธรรมและคุณภูมิธรรมก็สนิทชิดเชื้อคุณทักษิณ นะครับส่วนความเป็นมาหรือแผนเบื้องหลังจะออกมาเป็นอย่างไรก็ต้องไปตีความกันเองนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์